เมื่อชาวเขมรทำคลิปเปรียบเทียบการพัฒนาระหว่างมาเลเซียและประเทศไทย เพื่อนบ้านทางตอนใต้กลับไม่ถือตัว เปิดใจยอมรับประเทศไทยคือประเทศที่เราชื่นชอบมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือสวรรค์ของอาหารสำหรับพวกเรา คนไทยให้การต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดี และมีความถ่อมตัวที่สำคัญที่สุดเป็นเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดของเรา ดีกว่าเพื่อนบ้านทางตอนใต้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวมาเลเซียอื่นจะมีความคิดเห็นอย่างไร สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ สืบเนื่องมาจากมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ทำเปรียบเทียบเอาไว้นะครับ การพัฒนาระหว่างประเทศไทยและมาเลเซียเพื่อนบ้านทางตอนใต้ของเรานั่นเองครับ แต่ประเด็นก็คือคลิปนี้มันถูกสร้างโดยชาวเขมรนะครับ ที่มีชื่อช่องบนแอปดำว่า Cambodia Geo Map นะครับ แต่ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้เปรียบเทียบแค่ไทยกับมาเลเซียเขาก็เปรียบเทียบ ทุกประเทศในเอเชียทั้งหมดนะครับ คือเปรียบเทียบพัฒนาความประชากร GDP อะไรยังไงอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าคลิปที่มันเป็นไวรัลคลิปที่มัน mass ก็คือคลิปของไทยและมาเลเซียนะครับ ที่ซึ่งน่าจะคนดูเยอะสุดแล้วของช่องเขานะครับ ก็คือเกือบ 200,000 วิวนะครับ ภายในไม่กี่สัปดาห์นะครับ ภายใต้คลิปดังกล่าวนะครับ ก็มีทั้งชาวอาเซียนและมาเลเซียจำนวนมากนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยเอาไว้นะครับ ซึ่งเพื่อนบ้านทางตอนใต้ของเรานะครับ ชาวมาเลเซียส่วนใหญ่ก็มีความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก่อนจะรับฟังความคิดเห็นเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับจิ้มไปที่ product อย่างใต้คลิป จากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับเพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วได้เลย แต่หากอยากดูแลสุขภาพก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพ3หลอดเพียง160 บาท รับประทานได้ถึง 2 เดือน คุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพ ขอบคุณครับ เพื่อนบ้านมาเลเซียท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันคือคนมาเลเซีย และกล้าพูดได้เลยว่าประเทศไทยเป็นเพื่อนบ้านที่เราชื่นชอบมากที่สุด ท่านต่อมาบอกว่า พวกเราชาวมาเลเซียรักประเทศไทยเสมอ ทั้งสถานที่และอาหารที่อร่อยมาก ท่านต่อมาบอกว่าเรารักประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดของมาเลเซีย ท่านต่อมาบอกว่า ประเทศไทยเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารัก ลองนึกภาพดูสิว่าถ้าโพสต์นี้เกี่ยวกับมาเลเซียและอินโดนีเซีย ความคิดเห็นจะเป็นอย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่าท่านต่อมาบอกว่า ในฐานะคนมาเลเซียฉันชอบประเทศไทย ประชาชนของพวกเขามีความอ่อนน้อมถ่อมตน และประเทศไทยก็สวยงามมาก ด้วยความเคารพประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่า ทั้งสองประเทศอยู่ในสายเลือดของฉัน แต่ถ้าต้องมีการแข่งขันกีฬาระหว่างมาเลเซียและไทย ฉันขอเลือกเชียร์มาเลเซีย แต่หากมีการแข่งระหว่างประเทศไทยและอินโดนีเซีย ฉันจะเลือกเชียร์ประเทศไทย ถึงแม้ภาษาของเราจะดูต่างกันก็ตามนะครับ อารมณ์ประมาณว่า อินโดกับมาเลเซียภาษาเขาคล้ายกันพูดกันรู้เรื่องเหมือนไทยพูดกับลาวเนี่ยรู้เรื่องแต่ว่ามาเลเซียเลือกเชียร์ไทยมากกว่า พอๆกันกับลาวกับไทยนะครับที่พูดกันรู้เรื่องแต่ว่าถ้าไทยแข่งกับเวียดนามลาวก็จะชอบเชียร์เวียดนามมากกว่านะครับ ท่านต่อมาบอกว่าในฐานะชาวมาเลเซีย ฉันชอบประเทศไทยเสมอ ท่านต่อมาก็บอกว่ามาเลเซียและประเทศไทยอยู่ในระดับเดียวกัน ในแง่ของคะแนนทางเศรษฐกิจและสังคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันเคยเดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่ กรุงเทพมหานคร สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต และหาดใหญ่จุดจุดจุดฉันชอบบรรยากาศแบบในประเทศไทยมาก น่าจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เป็นอิสระ freedom นะครับ ท่านต่อมาบอกว่าฉันรักประเทศไทย ฉันเคยไปกรุงเทพและหลายที่ในประเทศไทย มันสวยงามมาก ท่านต่อมาบอกว่า ในฐานะคนมาเลเซีย ฉันแค่อยากจะบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เราชื่นชอบ เพราะผู้คนที่นั่นมีความอ่อนน้อมถ่อมตัวมาก และอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับพวกเขาก็คืออาหาร ท่านต่อมาบอกว่า คุณรู้ไหมว่าคนมาเลเซียส่วนใหญ่ชอบทานอาหารไทย เรากินอาหารไทยเกือบทุกวัน ท่านต่อมานะครับบอกว่าประเทศไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ดี และเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียในกลุ่มประเทศอาเซียน ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยคือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดของเรา เราไม่เคยต้องต่อสู้กันเพื่อเคลมต้มยำ ท่านต่อมาบอกว่าเรามาเติบโตไปด้วยกัน มาทำให้ภูมิภาคนี้เป็นหนึ่งในภูมิภาคที่แข็งแกร่งทางเศรษฐกิจจุดจุดจุดนะครับ จะได้มีกำลัง power ในการต่อรองกับกำแพงภาษี tariff ของทรัมป์นะครับ อันนี้แอดมินใส่เองนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ในฐานะคนมาเลเซีย ฉันชอบประเทศไทย ทุกครั้งที่ได้ไปเที่ยวประเทศไทย รู้สึกเหมือนว่าอยู่ที่บ้านตัวเองเสมอ รักนะคนไทย ท่านต่อมาบอกว่าในฐานะคนมาเลเซีย เราชอบประเทศไทย ที่นั่นคือสวรรค์สำหรับอาหารของพวกเรา และผู้คนก็น่ารักและเป็นมิตร แล้วก็ทิ้งธงชาติมาเลเซีย หัวใจและธงชาติไทยไว้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ในฐานะคนมาเลเซีย ฉันขอพูดได้เลยว่าประเทศไทยสวยงามมากในแบบของตัวเอง แต่มาเลเซียก็มีความสวยงามในแบบของตัวเองเช่นกัน ความแตกต่างทำให้เราต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ความหลากหลาย สีสัน และเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน คอยสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน ทิ้งหัวใจไว้หนึ่งดวงนะครับ ท่านต่อมาบอกว่านี่เป็นหนึ่งในการเปรียบเทียบที่ดีที่สุด เป็นการเปรียบเทียบที่สงบสุข หวังว่าในสักวันหนึ่ง เราทั้งสองประเทศจะกลายเป็นประเทศชั้นหนึ่งในทุกภาคส่วน ท่านต่อมาบอกว่าในฐานะคนมาเลเซีย ฉันชอบไปเที่ยวประเทศไทยเพื่อการกิน ฮ่าฮ่าฮ่าประเทศเพื่อนบ้านที่เราชื่นชอบมากที่สุด ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบประเทศไทยมาก ฉันรักอาหารที่นั่น และฉันก็ชอบทานต้มยำทุกวัน ท่านต่อมาบอกว่า Thailand is our best friend นะครับ คือประเทศไทยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเสมอ ท่านนี้น่าจะคนอื่นนะครับ ไม่ใช่มาเลเซียนะครับ บอกว่าฉันเคยเดินทางไปทั้งสองประเทศแล้ว ฉันรักมาเลเซีย แต่ฉันก็คิดถึงประเทศไทยมาก อยากไปประเทศไทยในอีกปีหน้านะครับ ก็คือเป็นการรักพี่เสียดายน้องนั่นเอง ท่านต่อมาบอกว่าฉันมีส่วนผสมระหว่างสายเลือดมาเลเซียและประเทศไทย แต่ว่าฉันเลือกประเทศไทยนะครับ เขาไม่ได้เลือกนะครับ เขาให้มาคอมเมนต์อย่างสันติวิธีนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเรารักเพื่อนบ้านทางตอนเหนือของเรา แต่เพื่อนบ้านทางตอนใต้ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทางเหนือของมาเลเซียคือประเทศไทยนะครับ ทางตอนใต้ก็คืออินโดนีเซียนั่นเองนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบทั้งสองประเทศ ทั้งสองประเทศมีสถานที่ธรรมชาติที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่ง ท่านต่อมาบอกว่านี่คือเพื่อนบ้านที่เราชื่นชอบมากที่สุด ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเป็นชาวมาเลเซีย ฉันชอบประเทศไทยมาก และฉันยังมีเชื้อสายไทยมาเลมาจากคุณยายของฉันด้วย ท่านต่อมาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ดูสงบสุขจัง ท่านต่อมาบอกว่าฉันรักชาวอาเซียนทุกคน รักสันติและรักใคร่กัน อยู่แบบนี้ต่อไปนะ อย่าให้คนนอกมาทำให้เราทะเลาะกัน ท่านต่อมาบอกว่ามาเลเซียและประเทศไทยก็พอๆกัน ทั้งสองประเทศต่างมีความสามัคคี เราคือเพื่อนบ้านที่รักกัน ท่านต่อมาบอกว่าในฐานะชาวมาเลเซียฉันชอบประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่าฉันเป็นชาวมาเลเซีย ฉันรักอาหารไทย ท่านต่อมาบอกว่าภาคเกษตรกรรมของประเทศไทยดีที่สุดครับ ด้วยรักจากมาเลเซีย ท่านต่อมาบอกว่าในฐานะชาวมาเลเซียฉันชื่นชอบประเทศไทยจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ารัก และอาหารของเขาก็ยอดเยี่ยมมาก และที่สำคัญเป็นเพื่อนบ้านที่ดีที่สุด ท่านต่อมาบอกว่าเรารักประเทศไทย หาดใหญ่คือสวรรค์แห่งอาหารของพวกเรา และกรุงเทพคือสวรรค์แห่งการช้อปปิ้ง ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบประเทศไทยมาก เป็นมิตรมาก และคนของพวกเขาก็ใจดี ท่านต่อมาบอกว่าในฐานะคนมาเลเซียเราชอบประเทศไทย และเราก็จริงใจกับเพื่อนบ้าน และทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยดี คุณเห็นด้วยไหม ท่านต่อมาบอกว่า คอมเมนต์ระหว่างไทยกับมาเลเซียนี่สงบสุขที่สุดเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อเทียบกับการเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ต่อมาช็อต feel กับเพื่อนบ้านพม่านะครับ ที่ครั้งหนึ่งเคย รุ่งเรืองมีความหวังเปิดประเทศจัดซีเกมเป็นครั้งแรกนะครับ นั่นก็คือพม่านะครับ บอกว่าในฐานะพลเมืองพม่าคนหนึ่ง ฉันดีใจมากที่ได้เห็นพวกเขาเจริญรุ่งเรือง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมียนมาของพวกเราจุดจุดจุดแล้วก็ทิ้งไอคอน broken heart หรือว่าหัวใจแตกหักไว้นะครับ ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านทางตอนใต้ลูกค้ารายใหญ่ของเรานะครับ ติดท็อป 5 ตลอดนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมประเทศไทยนะครับ ช่วงเปิดประเทศปีแรกก็เป็นอันดับ1นะครับ หลังจากนั้นจีนก็มายึดครองอันดับ1มาเลเซียตกเป็นอันดับ2 ปีนี้จีน drop มาเลเซียก็น่าจะ ยึดพื้นที่คืนนำมาเป็นที่1ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับช่วงที่เราจะต้องมาขอบคุณร่างกายของเราโดยการนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายหลังจากการทำงานหนักทั้งวันนะครับแอดมินก็มีตัวช่วยเป็นประจำคือวิตามิน Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมาแอดมินก็ ใช้เป็นตัว B12 นะครับบำรุงสมองและประสาทนะครับเนื่องจากต้องจำเยอะ แล้วก็มีตัววิตามินซีนะครับช่วยเรื่องผิวพรรณและส่งเสริมการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับ วันนี้อยากจะเสริมธาตุเหล็กนะครับ ซึ่งธาตุเหล็กเป็นการ featuring กับวิตามินซีและธาตุเหล็กก็คือช่วยป้องกันการอ่อนแรงของร่างกายนะครับ แล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจาง และยังช่วยเรื่องให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยครับ วันนี้ก็เลยจะเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกายของเราหน่อยนะครับ1หลอดนะครับ บรรจุ 20 แท็บเล็ตนะครับ ราคาอยู่ที่แค่ 50 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่ง 3 หลอดตกอยู่ที่ 150 นะครับ 150 ก็จะได้ 60 แท็บเล็ต ก็จะรับทานได้ 2 เดือนนะครับ ถือว่าคุ้มค่าต่อร่างกายของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ยิ่งถ้าอายุไม่น้อยแล้วเซลล์และอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมันจะทำงานได้ไม่ปกตินะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยรับประทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีวิตามินเนี่ยไม่ถึงไม่เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายในแต่ละวันร่างกายของเราก็จะอ่อนแรงก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมวิตามินให้กับร่างกายเป็นประจำทุกวันนะครับ ร่างกายของเราก็ไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก B12 หรือว่าวิตามิน C อย่างเดียวในแต่ละวันนะครับร่างกายต้องการตั้งแต่ A to Zinc ตั้งแต่วิตามิน A ถึงวิตามิน Z นะครับซึ่งวันนี้แอดมินก็ทานควบคู่ไปกับ Centrum A2 Zinc นะครับเป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมเป็น product ของประเทศไทยนะครับก็จะทานควบคู่กันไปกับ product ของเยอรมันนะครับอันนี้สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า50นะครับแต่ถ้าอายุ50ขึ้นไปก็ต้องทานเป็นตัว Centrum Silver 50 Plus นะครับเพราะว่าปริมาณวิตามินและแร่ธาตุแต่ละวัยเนี่ยเขาต้องการไม่เท่ากันนะครับมันจึงมีสูตร50 Plus สำหรับ ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินที่เหมาะสมสำหรับในช่วงวัยนะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของแอดมินนะครับหลังจากการทำงานหนักทั้งวันนะครับต้องขอบคุณร่างกายและตอบแทนครับวิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันสีสวยนะครับรับประทานง่ายก็พร้อมแล้วนะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยนะครับไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปนะครับ ทานแล้วก็คือดี รู้เลยว่าดีนะครับอย่างแรกที่ได้เลยก็คือความสดชื่นนะครับ ก็จะมารับประทานร่วมกันกับ A2 Zinc นี่นะครับ1กระปุก มี30เม็ดราคาอยู่ที่249บาทเท่านั้นนะครับ สามารถกดถุงช้อปปิ้งได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ทานหมดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยครับก็ร่างกายก็ได้รับสารอาหารได้รับวิตามินนะครับ เป็นการตอบแทนร่างกายของเรานะครับร่างกายของเราจะได้สุขภาพดีมีความสุขอยู่กับเราไปนานๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงช่วง Akira Store ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ